มึงน่ะ
โอ้ยพอใจไร
อีกวะ เต้นพร้อมเด้
การบ่
ตอนนี้ยังรับราชการอยู่ครับ
เป็นนี่ยัง
เป็นทหาร
โอ้เป็นทหาร
พี่หมอนมาคนแอนใส่เครื่องแบบได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้พี่หมอนจีบจามอยู่ตอนนี้ จีบรอบพ่ออยู่
เนี่ย
มันเป็น
ดีเมื่อจีบพระปะที่นี่
โอ้ยอย่ามา
มักใช่ใน
บ่เป็นหยังแต่ว่าพี่หมอนเพิ่นมีคนจองแล้ว
ผู้ใดเหรอลูก
บอกใหญ่เพียว
บอกฮะ
พ่อใหญ่เพียว
พ่อใหญ่เพียวใส่
และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย อุ๋งอิ๋งไม่เคยโกหกใคร
อุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ค่ะ
รู้จริง
รู้จริงพูดจริง
พี่กับน้องก็รับกันไปรับไหม
พ่อโจ้ขึ้นมาเด้อรับเลยจ้ารับเลย
ยังบ่ทันได้ห้องอยู่
พ่อโจ้ขึ้นมาหลังไปที่เด้อบ่ขึ้นมาล่ะรับเลยเด้อนี่เด้อ
มันก็พอกับพ่อเนาะเรื่องผู้สาวผู้ชายพ่อเบาได้ก็เบาเด้อ
บอกไผลูก
ไปมองได้ก็เอาผู้นั้น
บอกไผลูก
เปลี่ยนในคนละมือสองมือ
บอก
สองมือก็เปลี่ยนเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนไป20 คนอยู่
เออนะ
พ่อสกอนในอาบเดียวหัวใจเฮ็ดงาน
มึงออกรถมาเพื่ออะไร มึงออกรถมาเพื่ออะไร รถไฟฟ้าเนี่ย
มักขี่ไปเหตุงานนี่แหละครับผม
ชี้ไปเหตุงาน
ครับ
พวกอื่นเขาคนอื่นเขาหลับเขานอนเบิด ยากแต่น้ำหมอหาชาร์จแบต
พ่อหูบอกว่าเราออกรถมาเฮ็ดหยัง
นี่เราพ่อกำลังถามอยู่นี่
เราออกรถมาครับ
ฮับหยังลูกบอกเลยลูก บอกเลยลูกขนาดพ่อยังไม่รู้บอกเลย รถแก้ไหบ่ รถแก้ไหบ่ รถแก้ไหไปใส่
ฮะ รถ ไปรีสอร์ท
<laughs>
เห็นพ่อกวาดมันก็คือแม่ยกพ่อ
รายการแสดง
พ่อเคยมาแล้ว
ก็สร้างละสิบอก
จบกันซ้ำบ่บอกเนี่ยบ่บอกซะดีกว่า
โลกต้องรู้ค่ะ
ซ้ำบ่บอกงานนี้งานเข้าพ่อโจ
มันหยิบน้ำให้กะผู้หนึงกินเขาวป้อนเขากับผู้หนึงซักผ้าให้กับผู้หนึงไปร้องเพลงกับผู้หนึง
ครับเอาละลูก
ไปนั่งกับผู้หนึง
บอกอยู่นี่คือพอแล้วป่วยนี่ละ
ไปญี่ปุ่นน่ะพ่อน้องโทรหาผู้ใดผู้หนึง
ปิดรายการนะลูก
โอ๊ยรับรักเธอนะที่รักจุ๊บจุ๊บเจอกันพรุ่งนี้ภาษาอังกฤษอีกแล้วพ่อพี่ว่า
งามหลาย
พ่อหามเพิ่นเลยเดี๋ยวว่าบ่ให้มีแฟนต้องโสดเท่านั้นใน คนโจ
ที่รักจุ๊บเจอกันนะวันนี้
ขอบคุณมากพี่หมอน
ได้กี่แผง
ฝากมาด้วย
พี่หมอน
สั่งสาม
เลขเด็ดเนาะ
ไม่บอก ฮะ
พี่
วัดเรื่องอีหมืบ
พี่วัดพี่ผู้บ่าวเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะที่รัก
แล้วรอรันบนเวทีนะเราเนาะ
รักตัวเองนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมโอนเงินให้เขาด้วยนะ
โอ้
ที่รถสำคัญมันคือ
ตัวสำคัญ
แบบมันอยู่ตรงนี้แหละ
เจอใจร้านนี้
พี่พูดมาไม่เชื่อเลยนะแต่แบบพ่อจะบอกว่าโอนเงินให้หน่อยไม่เชื่อเลย
มันเข้าข่ายเลยนะ มันเข้าข่ายเลยนะ
หลานจะโทรศัพท์พอกันใช่ไหมได้เห็นตึกเถื่อเลยเด็
สีมีแชทน้อยๆตลอดเล่นบ่แชทสียังลูก สีชมพูป่ะ
เป็นผู้ชายทักมาแต่ว่าเป็นเด็กหน่อย
อืม
เป็นเด็กน้อย
เอาก็รุ่นประมาณ20
โอ้ประมาณนี้เลยติ
ประมาณนี้ลูกหอดอายุ
เบิ้งโปรไฟล์บ่ลูกเบิ้งโปรไฟล์ติ
บ่
โปรไฟล์มีผมบ่ลูก
เดี๋ยวเขาว่าฮะ
โปรไฟล์มีผมบ่
โกนหัว
กระเทินกระถางเราอยู่วัดไหนหลดแล้ว เออกระเทินกับว่าอยู่วัดไหนหลดมันแล้ว
บ่อยู่อันนั้นแหม่โกนหัว
โอ้
โกนคิ้ว
คนที่ทักมาเนี่ยบ่มีผม
โอ้ยผม
ประมาณเนี่ยเป๊ะอาจารย์มอดหัวสักว่าสั่น
พูดถึงได้นั่น
ไปมันเขาโอ้ยกินน้ำขับไปแล้วคือสีเขียว
น้อย
ไปห้องน้ำเป๊ะ
พี่เราไม่ต้องคิดเป็นอื่นไกลครับนี่แหละอุ๋งอิงนะครับ
มึงด่าพ่อกันใช้ เอือ ตาย ตายแท้พ่อกันใช้อ่ะ ที่รัก
โชคช่วย
ซื้อแล้วจ้า
นี่ยัง ไม่มีไม่มี
ที่รักแม่
ที่รัก
กินข้าวด้วยนะ
ผู้ใด
คิดถึงเขาไปเขากำลังไปอุดร
ซื้ออย่างอุ๋งอิง
แฟนเก่า
เบอร์
กินเด็กแล้วเอามา
ตา เอาก็ยังดีอยู่สู นิสัยเนาะ
ความลับแตก
พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดบังคีบโอเค
เห็นบ่ลูก เห็นบ่
เครื่องนี้ไม่มีคลิปเครื่องนี้นะพี่
อุ้งอิงถ้ายีปิดเครื่องแล้ว
ใส่ ลบก่อน
อุ้ยลบก็ไม่ใช่อุ๋งอิง เอา
กินเด็ก
เอาไปเบิ่งน้ำแดง
ทุกคนเลย
ตาย โอ้ยมันแต่โดนแล้วแต่หลายปีแล้วมันเดือดบอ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 มันจับ
พ่อใจถูกเปิดเผยความลับ
พ่อเอกหัวกันใช่ก็เป็นจังซี่หัวกันใช่ก็โดนโซถิ่มบ่
พอเต้เสียลูกโซทิมแล้ว
เรื่องมันนี่มาคิดเลย
โอ้ย
ไอ้ย้อนพ่อเอกว่า แล้วนอนอันก็พ่อเอกเนาะพ่อเอกเห็นไปเห็นแต่เราเลื่อนเบิ่งเข้าเจ้าโซกะ
เออ
อ้าวพวกกันใช้หน้าแดงเหมือนบุญลูก
บอแม่ได้ตากแดด
ปันได้เสียไปโตไปโตจักเถื่อ
บอจะเอาไปหยังฝุ่นให้ไอ้กี้เอาฝุ่น
พิมพ์ไปไปขอความถึงได้ว่ากำลังพิมพ์ให้อันขอความมันก็บอกว่าคินหอดครับ
เออ
บอแม่แล้วอันนี้บอแม่แล้ว บอแม่แล้วว่าแล้ว
เริ่มแต่งแล้ว
เอาเปิดบ้างไหมก็ได้
เออเอามาเปิดเบิ้ง
บออย่า
มาเปิด
อย่ามาใส่ลาย
เปิดเลย
บอ
นี่ก็จะเป็นความจริง
มันความจริงหรอกคอยโคตรโสด
อุงอิงบ่ตัวไผเด้อ
นี่บ่นี่
แม่น
เบื้องหน้าคนบ่ตัวเนี่ยนั่น ขนาด
เอาไปญี่ปุ่น
เออ
หาหนานั่งไปไหม
เออ
คนกับบักหลายหลานกันน้อยๆซะล่ะ
เออ
คนกับแห้งแย้มาหาหลานพุ่นจะคบไปอยู่ไหนพี่ผมเบาติด
เออ
ไอ้ที่ผู้เบาอยู่พุ่นแล้วพอนิกกี้แล้วมานั่งอันตันเข้าเจ้าไว้
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำชั่วโมงหนึ่ง
ปาดเขาจะพ้นลูก
สุดยอดแห้งแต่ว่าอันน้ำไอ้นี่มาดูแลน้องอุ๋งอิงนะ
นี่กันคนนั้นให้นะที่จะมาถ่ายรูปกับคุณ
รู้อยู่ว่าเขาจะมาถ่ายรูปแต่ว่าพี่เขาไม่ได้ทำอะไรหนู แกบอกว่าแม่แกบอกว่าถ้าจะถ่ายรูปกับอุ๋งอิงต้องหอมแก้มก่อน
คุณพีทโดนเผาครับ
ขนาดญี่ปุ่นนะถ้าไป
ยุโรป
ด้วยกันไม่เผาเป็นไฟไหม้ ให้รู้ไม่ได้แล้ว
เออ
ตายไฟไหม้แล้ว
ปากก็ออกเลยประกาศเถียง
บกล้าเถียงเลย เรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงใช่ไหม
เหลืออย่างแล้วเลย แม่ฮะเขาเอาตังค์มาให้ กลับไปถึงโรงแรมเอ้ยตังค์ไปไหนวะ อ๋อไปเลี้ยงผู้ชายคนนั้น ผู้ชายบอกว่าอยากกินเครื่องดื่ม
เออ
ดีนะ
กระจกปุ๊บปั๊บโหลดเด้
เออ
จะบอกให้ว่า ตังค์นั้นมีเยอะ ให้ผู้ชันให้ได้ แต่ตัวเองมันอดกิน
ที่เขาบอกใช่ไหมสโลแกน
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเด้อจ้าเด้อ
ขายยังเนาะ
ของคือใส่แท้ขายยังจ้า
ขายหัวใจจ้า
มี15 Pro Max เนี่ย
บริจาคหัวใจเราล่าสุด
พ่อชิตา
มันต้องเลื่อนอันนี้ขึ้นนะ
พ่ออมตะป้าป้ามา
ป้าป้า
อมตะ
อมตะป้าป้า
อมตะป๊าป๊า
ป้าป้าคิดถึงหนูไหมอ่ะ
ตายบอ
คิดถึงกันนะ
หลายช่องได้ลูก
ป้าป้าเหนื่อยไหมมาเดี๋ยวหนูนวดให้
พออาทิตย์ถึงกลับไปไม่เป็น
ถูกแท้แล้วจ้า
จากอสิตะ